สวัสดีครับ นี่คือรายการต้องซ่ารีวิวรีวิวอะไรก็ได้ ไม่ daily แล้วนะครับ ในการที่จะไม่ daily ของผมเนี่ยมันมีคลิปอยู่วันหนึ่งนะครับ ก็คือคลิปวันอาทิตย์ที่ผมตั้งใจว่ายังไงก็จะพลาดไม่ได้นะครับ ที่เป็นเรื่องของการ ชวนคุยชวนคิดวันอาทิตย์นะครับ สบายๆ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของคำถามครับ หลายๆคนเนี่ยแน่นอนว่าเวลาเราเจอคำถามนะครับ ตั้งแต่สมัยตอนเราเรียนเนี่ย เราก็ต้องรู้สึกว่าเราจะต้องมีคำตอบให้ได้ แล้วคำตอบต้องถูกด้วยนะครับ อันนั้นคือสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราคิดว่ามันควรจะเป็นนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริง สังเกตไหมครับว่าหลาย ๆ ครั้งที่ พอเจอคำถามปุ๊บ เราจะงงมึนสตันนะครับ เราก็ไม่มีคำตอบ ไม่มีแม้กระทั่งการพูดหรือ response เผลอๆอาจจะ shutdown สมองอาจจะงง น็อกไปเลยนะครับ ว่า อาจจะแบบพยายามเลี่ยงหรืออะไรไปเลย หรือไม่ก็หลีกเลี่ยงด้วยการที่ออกมาในเชิงของอารมณ์ หลายๆ คนที่มีปัญหานะครับ มีปัญหากับ คนที่อยู่ด้วย คนที่อยู่ร่วมกันแล้วใช้คำถาม ก็จะใช้คำถามที่มันนำพาไปสู่อารมณ์ หรือเป็นเพราะอารมณ์บางอย่าง สังเกตไหมว่าหลาย ๆ ครั้งที่เราอาจจะถามแล้ว คำตอบที่ได้มายังไงมันก็ไม่พึงพอใจเราอยู่ดี มันก็จะเป็นตัวบูสต์อารมณ์ของเราอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามเนี่ย สิ่งที่เราต้องมานั่งเรียนรู้กันใหม่ในวันนี้นะครับ แล้วมันเป็นสิ่งที่ผม ได้เรียนรู้จากประสบการณ์นะครับ จนมาถึงวันนี้เนี่ย อันดับแรกเลยผมได้เรียนรู้ว่าคำถามเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องมีคำตอบที่ถูก เสมอไป ในการที่เราถูกถามคำถามนะครับ เราแค่พยายามมีคำตอบครับ การมีคำตอบเนี่ย โดยที่เราพยายามคิดให้ดีที่สุด หรือ ฟังหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ดีที่สุดในการตอบอะครับ จะรวดเร็วยังไงหรือจะเป็นยังไงเนี่ยมันก็แล้วแต่คนแล้วแต่ฝึกแล้วแต่สถานการณ์ แต่ถ้าสมมุติเราเจอคำถาม อย่างหนึ่งที่เราต้องแงะออกไปคือคำตอบนั้นไม่จำเป็นต้องถูก แต่มันต้องเป็นการตอบด้วยความใส่ใจ จากคำถามอันนี้ผมพูดคำถามกว้างๆเลยนะ ไม่ได้พูดถึงเวลา ไปสอบหรือไปเรียนอะไรแบบที่เราเคยเจอตอนเด็กๆ คือการที่เราไปเจอแบบนั้นตอนเด็กๆอะครับ มันทำให้เราปลูกฝัง ว่าเราต้องมีคำตอบ แล้วเราต้องตอบให้ถูก หรือแม้กระทั่งการเรียนในห้องเรียนนะครับ สมัยก่อนเนี่ย ถ้าครูถามมาเนี่ย เราก็ต้องตอบ แล้วต้องตอบให้ถูกด้วย ถ้าใครตอบถูกนี่คือก็จะรู้สึกดี แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ สังคมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรด้วยนะครับ ว่าก็ตอบถูกก็ถูกก็เก่งก็เก่งไป มันก็คือเรื่องของเราทั้งนั้นเลย แต่สำคัญตอนนี้เวลาไปเรียนเนี่ย อย่างวันนี้ผมที่ตื่นมาแต่เช้าเนี่ยแล้วอ่านไว้ก่อนเนี่ยก็คือผมก็มีต้องไปเรียนนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วเวลาเราเรียนอะหรือคำถามบางอันที่เราได้ยินตอนนี้คำถามบางอันมันไม่จำเป็นต้องมีคำตอบที่ถูกนะ แต่มันต้องมีชุดข้อมูลที่มันเป็นคำตอบ เราต้องคิดวิเคราะห์แล้วตอบออกไป แล้วมันจะได้เป็นมุมมองของแต่ละคนครับ เพราะฉะนั้นย้อนกลับมาที่ตัวเราถ้าเราจะตั้งคำถามกับใครอะ สมมุติว่าเราไม่พอใจใครบางคนและเราอยากรู้อะไรบางอย่างจริงๆอะความสำคัญก็อยู่ที่คำถามของเราในการที่จะถามคำถามนั้นกับเขา แล้วก็ต้องมั่นใจด้วยว่าคำตอบที่มันได้มามันจะต้องช่วยคลี่คลาย เพราะในเมื่อถ้าเรามีคำถามแสดงว่าเราต้องการคำตอบและเมื่อเราได้คำตอบแล้ว เราก็ไม่ควรจะต้องไป evaluate คำตอบนั้นว่าเราพึงพอใจมันไหมเหมือนกับสมัยตอนที่เราเรียนมา ที่เราต้องเรียนหนังสือแล้วเราพยายามจะตอบเพื่อให้มันถูกคำตอบถูกข้อสอบที่สุดอ่ะ มันใช้ไม่ได้กับในชีวิตจริงครับในชีวิตจริงถ้าอยากมีความสุขอยากจะสบายใจเนี่ย เมื่อคุณเกิดคำถาม คุณถามแล้วเมื่อได้คำตอบคุณก็เอามาเป็นชุดข้อมูลแล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยตัวเองเพราะว่าเราก็โตแล้วนะครับสมมุติเราโตมาอายุ20 30หรือแม้กระทั่ง40แล้วเนี่ยยิ่ง40เนี่ยมันเถียงไม่ได้แล้วนะ40คุณมีประสบการณ์มากพอมีชุดความเชื่อของตัวเองมากพอในการที่จะ เลือกและตัดสินใจ จริงๆแล้วทุกวัยครับมีความประสบการณ์มากพอที่จะเลือกและตัดสินใจมากบางคนถ้าโชคดีแบบ20เขาเจอแล้วเขาเลือกเป็นเขาชัดเจนในตัวเองเป็น เขาก็จะมีชีวิตที่ไปในทางที่ตัวเองต้องการได้เร็วแต่บางคนยังไม่เจอก็ตามหากันต่อไปครับแล้วก็พยายามทำใจให้โล่งๆกว้างๆไว้ โลกสมัยนี้ใจกว้างสำคัญครับ เป็นคนใจกว้าง แล้วบางเรื่องที่เราสนใจเราก็ลึกลงไปได้เป็นเหมือนตัวทีครับ เพื่อที่จะให้ตัวเราเนี่ยมันมีความสุขและมัน fulfill ที่สุดในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นคำถามมันไม่ใช่ปัญหา คำถามมันเป็นเหมือน สิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้เพิ่มเติม ซึ่งในคำถามเดียวกันเนี่ยเมื่อคุณถามคนหลายๆคนเนี่ย คำตอบบางอันคุณจะได้หลายมุมนะครับแล้วถ้าเราเป็นคนรู้จักถามข้อดีนะครับ นั่นแสดงว่าเราไม่ได้เป็นคนตัดสิน เช่นเราไปเห็นใครหรือไปเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งหรือไปรับรู้เหตุการณ์บางอย่างแล้วเราพยายามยังมีคำถามอยู่เอ๊ะตรงนี้มันเป็นยังไงเอ๊ะมันเกิดอย่างนี้ขึ้นได้ยังไงเอ๊ะทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นนะ เมื่อเราเกิดคำถามเราจะพยายามหาคำตอบ เราพยายามหาข้อมูลเพื่อให้มันมาตอบคำถามที่เราถามแต่เราไม่ได้พยายามหาคำตอบที่ถูกต้องหรือถูกใจสักทีหนึ่ง เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเราทำมันแล้วทั้งชีวิตและนั่นคือต้นเหตุของความ ไม่พึงพอใจของเรา เหมือนกันนะครับหรือบางครั้งถ้าเราอยากได้คำตอบที่มันดีๆมันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราถามออกไป แล้วในทุกครั้งที่เราถามออกไป เราก็แค่ต้องฟังคำตอบที่ได้รับกลับมา แล้วคิดวิเคราะห์กับตัวเองนะครับแล้วก็ดูว่า action มันจะเป็นยังไงคือการถามคำถามครับมันจะทำให้เราสมองเราได้คิด จริงๆแล้วทั้งคนตอบและคนถามนะครับ แล้วเมื่อเราได้คิดวิธีที่สมองเราจะคิดได้ดีที่สุดเนี่ย คือต้องทำให้สมองส่วนหน้าที่เขาเรียกว่า prefrontal cortex นะครับเปิด สมอง CEO เนี่ยครับตรงนี้ถ้ามันเปิดแล้วอะชุดคำถามเราก็จะ คิดได้ดีมันจะเป็นเชิงบวกครับมันจะไม่ต้องให้สมองชั้นในที่มันเป็นส่วนของอารมณ์สัญชาตญาณอะไร มามีผลมากนัก ตรงนี้เขาจะเป็นตัว control เลยว่าเรื่องที่เราเจอหรือเรื่องที่เราคุยกันเนี่ยมันจะสนุกสนานมันก็อยู่ที่ตรงนั้น เวลาผมโค้ชเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือทั้งโค้ชและตัว coachee นะครับก็ต้องมีตรงนี้ที่มันเปิดสิ่งที่ช่วยได้คือเครื่องดื่มที่ชอบบรรยากาศสบายๆแสง ดีๆ คุยกันเพลินๆก่อน ศัพท์เทคนิคเขาเรียกว่า rapport นะครับ คุยกันไปมาก่อนนะครับแล้วค่อย เข้าประเด็นแล้วคุยแล้วปรึกษาเพื่อตั้งคำถามชวนคิดนะครับชวนคิดชวนคุยเพื่อหาทางไป เพื่อหา way forward ให้กับ issue นะตรงนั้นสิ่งที่อยากจะรู้อยากจะไปต่อนะตรงนั้น นั่นคือการเรียนรู้ของสมองและนั่นคือการโค้ชแบบเป็น based coaching ที่ ผมกำลังทำอยู่นะครับ นี่คือความสำคัญของคำถามและสมองเราลองใหม่นะครับเราลองเรียนรู้ใหม่กับคำถามในชีวิต คำถามที่เรามีคำถามที่เราเจอการตอบคำถามการหาคำตอบ หรือใดๆก็แล้วแต่เพราะโลกยุคนี้นี่มันเปิดกว้างครับบางทีสิ่งที่ง่ายที่สุดข้อมูลที่ง่ายที่สุดก็คือ Google แต่เรายังต้องเปิดไว้อีกเลยนะครับเราอาจจะแบบเจอแล้วเชื่อเลยไม่ได้หรือว่าตัดสินไปเลยว่าอ๋อนี่ไงคำตอบมันคืออย่างนี้เพราะบางอันมันก็อาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดหรือเวลามันเปลี่ยนไป อย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันยุ่งกับเวลาหมดเวลาเปลี่ยนคำตอบอาจจะเปลี่ยนครับ คำถามอาจจะเหมือนเดิมไหมแต่คำตอบก็อาจจะไม่เหมือนเดิมหรือบางครั้งคำตอบยังเหมือนเดิมแต่คำถามเปลี่ยนไป เวลามีผลหมด เพราะฉะนั้นก็ใช้ชีวิตอยู่กับเวลาของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็มีความสุขกับชีวิตครับ พบกันใหม่กับต้องซ่ารีวิวอะไรก็ได้ไม่เดลี่แล้วนะครับ ครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ